แล้วก็ส่วนแก
ทำไม เอ๊ะอย่ามามองฉันด้วยสายตาอย่างนั้นนะฉันไม่ ฉันไม่มีความรักนะอายุป่านนี้แล้ว
ส่วนแกไปกับฉัน
อ๋อเหรอ
ไปคุยกันในเข่งเงาะไปปล่อยให้หนุ่มๆสาวๆมันคุยกัน
ไปไปไป
เอ้านี่จะไปไหนกันครับ
แล้วอย่าไปไหนนะลูกอยู่กันตรงนี้
ฮะ
เดี๋ยวแม่มานะลูก
คอยดูแลดีๆนะลูก
เหรอ
อย่าให้เขาเป็นอะไรนะลูกนะมานี่มานี่
ขอ
ระวังตัว
แกแก
ให้เขา
ให้ดี
แกมานี่แกมานี่
ดูแลฉันมากกว่าฉันเป็นผู้หญิงเขาเป็น
ระวังตัวนะลูก
แม่
นี่นี่มานี่มานี่เลยมานี่
ผู้ชาย นี่คุณลุกขึ้นเถอะมัวแต่นั่งขอทานอยู่เนี้ยอย่างเงี้ยนะคนเขาจะว่าเราได้มือดีเท้าดีแต่มานั่งขอทานเป็นภาระของสังคมด้วยนี่
ก็ ก็มันเป็นอาชีพของเราเนี่ย
เราเนี่ยเปลี่ยนจากขอทานมาเป็นวณิพกดีกว่าวณิพกนี่ก็คือต้องทำอะไรแลกเงินเขาเรามานั่งขอทานแบบเนี้ยไม่ดีเลยนี่
อ๋อ ผมจะให้ผมทำอะไรเหรอครับ
อ้าว
เต้น
ฟังจากเสียงคุณแล้วเนี่ยเสียงคุณเนี่ยต้องดีแน่นอนเลยฉันเนี่ยก็พอใช้ได้เหมือนกัน
ดีสิ แห้งขนาดนี้ จริงเหรอ
เรานำมาร้องเพลงเลขเศษตังค์ของคนรวยๆดีกว่า
จริงนะ
นะ
อ้าวอยากจะรู้ว่า คุณเสียงดีหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดคุณเสียงดีนะถ้าผมได้เงินเยอะๆผมจะให้คุณ มากกว่าแล้วกัน
ไม่มีแดนเซอร์เลยแม่ค้าจ๋าช่วยเป็นแดนเซอร์ให้ฉันหน่อยได้ไหมล่ะ
โอ้โหแดนเซอร์รุ่นนี้ต้องแบบไม่ใช่แดนเซอร์ธรรมดาแล้วต้องเป็นแบบอะไรรำวงย้อนยุคแล้วล่ะ
นั่นน่ะสิ โอ้คนเยอะแยะเลยเร็วๆเข้าสิ
อ้าวงั้นใครจะร้องก่อนล่ะครับ
ก็เธอก็ร้องก่อนสิ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมร้องก่อนนะ ถ้าผมสู้ไม่ได้จะยกเงินให้หมดเลย
ได้เลย
เดือน ล่วง โอ้พุ่มพวงน้องยายไม่มา เดือนมาจากฟากฟ้าสองตาพี่ก็ไม่ หลับนอน ห่วงห่วง โอ้พุ่มพวงไม่มา อาวรณ์ น้องมาพรากจากจร ลืมคอนแล้วน้องนางบ้านนา คืนวันพี่ไฟฝันถึงควันชีวา คืนวันพี่ไฟฝันถึงควันชีวาคอยเธออยู่เสมอ โทเธอไม่มา คอยเธออยู่เสมอโท เธอไม่มา
เดือนดับ
พอซะด้วย
โอ้อาภัพเรือจนทรรา ทิ้งทุ่งไรทุ่งนา หนีมาเมืองกรุงรุ่งเรือ ง ลงเสือ
เป็นไงเพื่อน
หลุดเข้ามือของคน
ไปเที่ยวตลาด ยังมีคนร้องเพลงด้วย
ในเมื องคิดว่าจะรุ่งเรืองแท้จริง
ก่อนที่เราสองคน
แล้วเมืองมายา
เยี่ยมเลย
จะมุ่งหน้าเข้าเมือง
ตลาดนี้มันคึกคืนจัง
แวะ
ลืม
วะ
ตลาดก่อนเถอะเพื่อน
ทุยคลุยพี่ลืมพี่ลืมสัญญา
หาอะไรรองท้องกินให้อิ่มหนำสำราญซะก่อน
ลืมทุยคลุยพี่ลืมพี่ลืม
ของที่เต็มเลย
โอ้โห
สัญญา
อ้าว
ลืมเคี้ยวเกี่ยวข้าวฟางท่ามกลางทุ่งนา
แม่ค้ายังไปเต้นอีก
ลืมเคี้ยวเกี่ยวข้าว
สนธยา
แม
ฟาง
่
ท่ามกลางทุ่งนา
ที่ตลาดนะคึกคืนจริงนะเพื่อน
โอ้
ยอดเลย
ใต้ลำโพงน้องเคยนั่งคุ
เสียงเพราะนะเพื่อนนะ
ย
เยี่ยมเลย
พี่ยังพูดขุดคุย นั่งคุยแล้วเป่าคลุยครวญคร
แม่ค้า
นี่คือคืนได้ไงล่ะเพื่อน
าง เย็น
มีแม่ค้าเต้นซะด้วย
รุ่ง
แม่ของกินน่ากินทั้งนั้น
สุขอารมณ์รักไม่เรือนรางเสียงคลุยเรียกนา
อ๋อ
งเหมือนครวญให้นางคืน
พวกเจ้าสองคนมาดูนางคน
อ้าว
มา
นี้ใช่ไหม
ลืมดาวเก่าสู่ดินนั่งกินน้ำตา
นี่สิพี่สำนักดาบนี่นะ
มาด้วยเหรอเสด็จพี่
ลืมดาวเก่าสู่ดิน
คาดไม่ถึงจริงๆว่าจะเจอท่านที่นี่
นั่งกินน้ำตา ลืมดาวเก่าสู่ดินนั่งกินน้ำตา ลืมดาวเก่าสู่ดิน นั่งกินน้ำตา
เยี่ยมไปเลย
มีคนตบมือให้แล้วเดี๋ยวเราได้ตังค์แล้ว
ก็ได้แล้วครับ
นี่ข้าได้ฟังเสียงนี่ ออกเทปได้เลยเราเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
ฉันไม่อยากได้คำชมอ่ะฉันอยากได้ตังค์อ่ะ
อ๋อเพอิญพี่ไม่ได้พกมาซะด้วยเงินสด มีเป็นเช็คเอาไหม
เด้งหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาอย่างนี้ ข้านามของหัสกัน เป็นชาวโกสัมพี นางคงอยู่เมืองนี้ ไมตรีที่ข้ามีให้ ไม่ใช่แก้แหวนเงินทอง แต่เป็นดอกไม้ดอกเล็กๆจากข้าหัสกัน แก่นางผู้เลอโฉม เฮ้ย
คนโกสัมพี เป็นอริศัตรูกับคนอารยัน เจ้าเอาความหวังดีและดอกไม้ของเจ้า ไปให้คนเมืองเจ้าเถิด
<laughs> ถึงเมืองเจ้ากับเมืองข้าจะไม่ถูกกัน แต่การกระทำเยี่ยงนี้ มันดูไม่เหมาะสม เอาสิวะ หยิบดาบขึ้นมา วันนี้มึงกับกูมาเจอกันให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย
สู้เขาเลยเทศยัน สู้ไปเลย
เฮ้ยมึงจะแน่ สักแค่ไหน จงรู้เอาไว้ เถิดว่า มาอวดดี มีวาจา ซ้ำยังมา ลบหลู่ เพราะกูเป็นใหญ่ ต้องไล่สยบ ให้พวก มึงหลบ หลงรู้
สิทธิพี่ ยังไงก็ท่านใจเย็นไว้ก่อน ดูทีท่าของเจ้าหนุ่มนี่ก่อนเถอะท่านพี่
แน่จริงเข้ามาสิวะ
ถ้าเปรียบ ให้เราไหล ไปลงลูง หาว่าเราเป็นงู หรือไง นี่มึงชะงน คนหรือควาย
เฮ้ย
ยายคิดเลวไหล ลบหลู่ เรานั้นก็สิทธิ์ มีครู วันนี้ขอ รู้ขอลอง นักก็คนมากมีมันสมอง ถ้าเองอยากลอง เดี๋ยวรู้ เรื่องข่มข้าเฮ้ยเองนะอย่าได้คิด เพราะเราก็สิทธิ์ มีครู
ถ้าแน่จริง หยิบดาบมาโตโตกับข้า ไม่มีการลุม ผู้ใดแพ้
สนธยา
มันผู้นั้นถึงกับความตาย
เอาสิวะ ถ้าเป็นผู้ชายพอแล้วก็
โยนดาบให้มัน
ส่งมีดมาให้ข้า
กูก็อยากจะรู้นักว่า ชาวเมืองอารยัน มันจะแน่สักแค่ไหน
ก็เอาสิวะไอ้คน
อย่างนี้มันยอมกัน
มีเรื่องแล้ว
อโศกนะ
ไม่ได้แล้วแน่นอนเพื่อน
กลับบ้านกันไปก่อนแล้ว กลับบ้านไปก่อนมีเรื่องแล้ว
ถ้าอยากจะมีเรื่องกับข้าแล้วล่ะก็
ท่านพญาระวังด้วยนะ
ข้าไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว เราก็เป็นชายเจ้าก็เป็นชาย ชายท่าเสือกับสิงห์อย่างเจ้าใครจะแน่กว่ากันเข้ามา
ตายแล้ว
ไป หนีไปก่อน
ตามไปเพื่อน
คิดว่านี้รอดเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุสยัน ไม่มาแล้ว ตามไม่ทัน แล้ว
คุณ ถ้าขืนวิ่งช้าเดี๋ยวมันตามทันแล้วเราสองคนแย่เลยนะ
คงไม่ทันแล้วล่ะ
แต่จริงๆอ่ะผมเป็นคนสู้คนนะแต่สู้มันไม่ได้เพราะมันตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วสูงด้วยแล้วผมหุ่นโป่งอย่างเงี้ยจะสู้เขาได้ยังไงแต่ว่าใจก็ยังสู้นะ
ก็ยังดีที่พยายามสู้
คุณไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าคุณมากับผมตามผมไม่ทันรับรองมันตามคุณไม่ทันแน่
ทุสยันยังไงเนี่ยฉันก็ขอบใจเธอนะที่มาช่วยฉันร้องเพลงหาเงินแต่ถึงมันจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
โอ้ยผมเองก็เหนื่อยใจเหมือนกันพักนี้เงินทองมันก็หายากแล้วยิ่งเป็นขอทานยิ่งพวกเรานะ ไม่ค่อยมีคนสงสารหรอกมือดีเท้าดีอย่างเนี้ยใครจะให้ แต่ใจเราอะถึงแม้ว่าจะจน แต่ใจของเราอะ ยังไหว้พระยังทำบุญบ้างบางคนนะสิ ไม่ใช่ขอทานนะรวยก็จริงอะแต่ทำตัวเหมือนโจรเหมือนพวกนั้นน่ะผมเกลียดจริงเลย
ความคิดเธอดีนะถ้าหากว่าเธอมีความรู้เนี่ยเธอก็คงจะได้งานดีๆทำแต่นี่คนเราไม่มีความรู้สักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้จะไปหางานอะไรทำ
คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้นะคุณผมจะทำอย่างไรล่ะจริงๆแล้วผมอยากจะเรียนให้สูงๆอยากจะเป็นศิลปิน อยากจะมีชื่อเสียงดังโด่งแต่ความจนน่ะ ทำให้ผมไม่มีเงินต้องไปร่ำเรียนอย่างนั้น
นั่นสินะ คนจนเกิดมาทุกวันนี้แย่ลงทุกที โลกทุกวันนี้ จะไม่มีที่ว่างให้คนจนได้ยืนอยู่แล้ว เช่นเราเราเนี่ย
ผม อยากเป็นศิลปินของชาติแต่ เหมือนคนไร้ญาติ ขาดคู่ใจเสมอ ขอเป็นศิลปิน ของเธอ อย่าให้พี่ต้องเพ้อเจ้อ เพ้อใจอยู่เพียงลำพัง สงสารนะช่วยสนับสนุนหน่อย
ขอ ได้ฟังสำเนียงเสียงพี่ ช่างมาพายวจี ฟังพี่ให้ความมุ่งหวัง แสนสุขใจชื่นใจเสียจัง ดังกุศลรวมสร้าง ให้มาอยู่คู่กัน
เอารักมาให้ด้วยใจเมตตา หลั่งไหล เหมือนสายธารา ไหลมาจากสวงสวรรค์
ขอ ความรักจากใจเท่านั้น ไม่ควรมาทิ้งท อดกัน คงสมปรารถนา
ผม นี่เอาความรักมาให้ โปรดจงได้เห็นใจ พระเอกนัดได้ไม่นาน
แม้ น่าจำถ้อยคำรำค่า พี่ชวนคลวนร้องเพลงมา
พี่จะ ไม่ลา ลางเลย
เดี๋ยวพ่อมาเห็น
เลไลเอ้ย
น่ะเห็นไหม
อยู่ไหนลูก
จ๋า
พ่อได้ยินเสียงไอ้อะโวยวายอะไรกัน
พ่อ ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ปลอดภัยดี
แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงเสียงอะไรกระซิกกระซิกกระซิกอะไรกันสองคนฮะ
อ๋อฉันฉันคุยกับศิลปินของชาติอยู่อะพ่อ
คุยกับศิลปินของชาติอยู่
จ้า
พ่อบอกให้ดูแลเขาให้ดีๆนะดูแลดีหรือเปล่าลูก
ฉันยังดูแลตัวฉันเองไม่ได้เลยพ่อ
เออจริงๆแล้วผมเป็นผู้ชายนะครับผมต้องดูแลเขา
เออ
แต่ว่า เรื่องเงินเรื่องทองอะยังไม่มีถ้าเกิด ไหว้เลยละกันพ่อ
โอ้โหเรียกฉันพ่อเลยเหรอ
อืม เร็วไปป่ะ
เจอกันแป๊บเดียวเมื่อกี้ยังเรียกลุงอยู่เลยแป๊บเดียวเผลอเรียกลูกเรียกข้าพ่อแต่แล้วไงฮะไอ้หนู
ก็คนรุ่นราวคราวพ่อผมต้องนับถือแบบนั้นแล้วครับ
เออได้
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ว่ายังไง
เรื่องเงินเรื่องทองน่ะผมเองอ่ะตอนนี้ถ้าเกิดอยากจะแต่งงานกับลูกสาวท่านน่ะเป็นขอทานทั้งคู่คงจนแย่เลย ถ้ามีอนาคตที่ดีกว่านี้จะเก็บเงินเยอะๆมาขอแต่งงานครับ
จะทำงานเก็บเงินเยอะๆมาขอลูกสาวฉันแต่งงาน
ครับ ครับ
เอาอย่างนี้ ทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดฉันไม่ต้องการ แกรักลูกสาวฉันจริงหรือเปล่า
รักสิครับ
ถ้ารักจริงแล้วก็ฉันขออย่างเดียว
ขออะไรครับ
ฉันขอดูแกหน่อยได้ไหม ถ้าแกให้ฉันดู ฉันยกลูกสาวให้เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
นะ
จะมาเออเดี๋ยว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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พ่อ
ไอ้หนู
เออเดี๋ยวเรา
อย่างอื่นฉันไม่เอา
เดี๋ยวครับพ่อครับเราก็ผู้ชายเหมือนกันพ่อมียังไงผมก็มีอย่างนั้นเลยนะ
โอ้ไอ้บ้า
แต่จะไอ้ดำไอ้ขาวหรือว่าจะยังไงผมไม่แน่ใจอะครับ
ทรัพย์สินเงินทองไม่เอารักลูกสาวจริงขอฉันดูหน่อย
อุ้ยพ่อจะบ้าหรือไง
ขอให้ฉันดูหน่อย
ผมก็มีเหมือนพ่อนั่นแหละเอ้ยอย่าพ่อ
ดูหน่อยสิ ฮะ เป็นความจริงอย่างนั้นด้วย
พ่อจ๋าอะไรจ๊ะ
พ่อ
อะไร
พ่อ พ่อจะดูอะไรเมื่อกี้เนี่ยเห็นมามองข้างหลังผมอะ
สลักหลังไว้เป็นพระราชโอรสตัวจริงเสียงจริง
งง
อะไรพ่อ
อีหนูอีหนูมานี่มานี่มานี่
จ๊ะ ฮะ ไม่
ทุตยัน
ครับ
เป็นชื่อจริงเสียงจริงของเจ้าใช่ไหม
ชื่อจริงครับ
เพราะว่ามาจาก หัวไหล่ด้านซ้ายของเจ้า เพราะฉะนั้นแล้ว ข้าพอที่จะรู้ความจริงอะไรบางอย่าง แม่ที่ชื่อว่าดารณีที่เป็นขอทานน่ะ แท้จริงแล้วเขาไม่ได้เป็นแม่ที่แท้จริงของเจ้า แต่ถ้าเจ้าอยากรู้ความจริง ว่าชาติกำเนิด พ่อแม่ที่แท้จริงของเจ้านั้นเป็นใครมาจากไหนเลยแล้วก็ อีกเจ็ดวันให้หลัง ไปรอข้าอยู่ที่สถานเทวาลัยล้างหลังเมือง แล้วข้า จะเป็นผู้ที่ให้คำตอบเจ้าทั้งหมดไปลูกอีหนู
จริงนะครับลุง ข้าก็ใคร่อยากทราบเหลือเกิน ถ้าสมมติ ว่าข้าได้เจอพ่อแม่ที่แท้จริง ข้าจะเป็นใครมาจากไหนความเป็นมาของข้าอย่างไรข้าก็สงสัยเหมือนกัน ถ้าได้รู้ความจริงคงจะดีใจมาก กุมเอ๋ยเคยกุมใจ แต่เห็นจะไม่ กุมใจแล้วนะ ความจริงจะต้องประจักษ์ ที่ฉันอยาก รู้นานมา อยากรู้ให้แน่ใจ บอกให้ไปที่เทวาลัยเหมือนดังว่า ในใจไม่ไหวคิด โทเอ่ยชีวิต อนิจจา หากสวรรค์ท่านมีจริง ทุกทุกสิ่ง ที่ปรารถนา เฉลยให้ข้า ได้รู้ที่ ความที่ เป็นมา ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าชีวิตของข้า จะเป็นเช่นไร
องค์ราชธิดา ฟ้า หญิง ประสบแต่สิ่ง สุขเกษม ดังองค์อิน อิ่มเอม ปลื้มปรีแปลม ล้นปลี วราษฎร ในแผ่นดิน ไม่มีใครหมิ่น มัวมอง ทั่วทั้งประเทศ เขตปกครอง รักเหมือนพวกพ้อง น้องพี่ ดูโสภาง เพลิดเพลว ในนามของแก้ว มณี
ถวายบังคมเพคะ
เจริญสุขเถอะจ้า วันนี้เป็นวันสำคัญมาก เพราะว่าเสด็จพ่อได้บอกไว้ว่า
เพคะ
จะมีทหาร เข้ามาคัด ฝึกฝีไม้ลายมือ
และที่สำคัญนะองค์หญิงจะต้องสละโสดวันนี้แล้วนะเพคะรู้ไหม
เรื่องนี้หญิงเองน่ะรู้อยู่แล้ว แต่ที่จริงๆแล้วหญิงเนี่ยยังไม่อยากสละโสดหรอกนะอยากจะอยู่กับเสด็จพ่อเนี่ยไปนานๆ
ไม่ได้เพคะองค์หญิงเสด็จพ่อทรงตรัสยังไงองค์หญิงต้องทำตามนะเพคะ
เราเป็นลูกก็ต้องทำทุกสิ่งอย่างอยู่แล้ว
เพคะ
ถวายเป็นคมไปค่ะเสด็จพ่อ
ลูกหญิงของพ่อ เป็นเช่นไรบ้างแม่สวยเหมือนแม่ไม่มีผิดเลย
แหมพระองค์
ดูแลลูกสาวก็ดีไหม
หม่อมฉันดูแลเป็นอย่างดีเพคะ
แล้วงานที่สั่งมาให้ปิดป้ายประกาศติดของร้องเป่า ฝึกทหารใหม่และทหารเก่ามาประลองฝีมือกันณที่หน้าท้องพระพา
ป่าทีนี้นะได้เวลาแล้วยังไม่มีทหารคนไหนมาขึ้นเฝ้าเลยอ่ะ
รอสักหน่อยเถอะเพคะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวคงจะมา
หม่อมฉันตื่นเต้นเหลือเกินเพคะเสด็จพ่อ
เป็นของธรรมดาลูกหญิง
ก็ได้มีคู่ครองแล้วสิ
ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวคงจะมากันหรอกนะชายชะกันพร้อมมีฝีไม้ลายมือเมืองของเราต้องมีคนดีมีฝีมือไม่ชื่อว่าจะไม่มีหรอกอุ้ยคงจะมา
มาแล้วเพคะมาแล้ว
คงจะมาแล้วเพคะ
แนะนำเลยแนะนำแนะนำว่าใครเป็นใครบ้างว่าใครอยู่ตรงไหน กี่คนหนึ่งสองสามสี่มาด้วยกันห้าคนผู้ชายทั้งนั้นคงรู้เป้าหมายและจุดหมายดีถ้าใครชนะมีรางวัลให้เมืองครึ่งกึ่งพระนครพร้อมลูกหญิงของกูแก้วมณีแนะนำเจอกูรู้จักด้วยกูคือ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
องค์พระมหากษัตริย์พิษณุราช
ความรู้จักทุกคน
กระหม่อมฉัน นามว่าทัศยุพระเจ้าค่ะ
เจ้า
ขอเดชะฝ่าบาทกำฉันนามว่าทิวา เมื่อ สักครู่พระองค์ได้ตรัสว่าถ้าชนะจะได้อะไรพระเจ้าค่ะ
เมืองครึ่งกึ่งพระนครพร้อมลูกหญิงของกูเป็นคู่แต่งงาน
ขอเดชะฝ่าบาทกำมันฉันไม่เอาทั้งเมืองทั้งเมีย
อ้าว
กำฉันอยากจะได้เงินสักสามพันพระเจ้าค่ะ
แค่นั้นเหรอ
แค่นี้นะพระเจ้าค่ะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวจัดการให้ขอชนะอย่างเดียว
พระเจ้าค่ะ
อีกสามคนล่ะ
ผมฉันนำหัตถการพระเจ้าค่ะ
หัสการทยุหัสการแล้ว
เก่งตลอด
หน่วยก้านดี
อีกสองคน
ก้าวหม่อมฉันสุริยนต์พระเจ้าค่ะ
สุริยนต์
สนธยาพระเจ้าค่ะ
สนธยาเอาละเมื่อพร้อมกันแล้วนี่คือลูกหญิงของกูแก้วมณีชมความงามกันซะ
ความรู้จักนะทุกคน ความคุ้นเคย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดเดี๋ยวนี้
แม่งาม
ฉันบอกให้หยุด
โอ้โหคนนี้สวยกว่า
นี่หน้าท้องพระโรงนะไม่ใช่ตลาดนัด ส่งเสียงโวยวายกันไปได้ไม่เคยเห็นสิริชนวัดงามหรือไง เงียบ
อาหารว่างเขากินเข็มเป็นประจำไม่ต้องสงสัยเสียงเรื่องแหลมขนาดนี้อย่าไปต่อว่าเขาเลยมาจากบ้านนคอกนาคงไม่รู้กฎระเบียบถ้าเท่าไหร่หรอก
องค์หญิงมีนามว่าอะไรเลยพระเจ้าค่ะ
แนะนำตัวเองลูก
เรามีนามว่าแก้วมณีจ้ะ
แก้วมณี
ขอเดชะองค์หญิงถ้าเกิดว่าก้าวของฉันได้เงินไปสามพันก้าวของฉันจะไปแต่งงานกับทางนู้นถ้าทางนู้นเขาไม่รักก้าวของฉันก้าวของฉันจะมาแต่งกับพระองค์ได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ยังไงเนี่ย
ตายแล้ว
นี่จับปลาสองมือนะเนี่ย
แปลก
มึงนี่นกสองหัวหรือเปล่า
เอาให้ชนะก่อนเถอะทิวา
ก็สวยเหมือนกันน่ะ
ถ้าฉะนั้นหม่อมฉันขอประลองฝีมือเลยก็แล้วกันพระเจ้าค่ะ
เชิญตามสบายให้ชนะกันแล้วกันโชคดีทุกคน
เชิญเลยพวกท่านไม่ต้องออมฝีมือกันมา
ใครเป็นตัวยืน
เพื่อนไปก่อนเลย เอาให้ชนะนะ
โย
โอ้เยี่ยมจริง
พระองค์ สามพันเนี่ย
ไม่ตายได้เธอได้กลัวไม่ได้เดี๋ยวจะแถมให้เลย
มันไม่ได้หรือยังไง
หลายคนก็จะได้หมดทุกคนจะจัดให้
มามา
ขามันไวใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปแต่งงาน
กลัวไม่ได้จริงๆเลยสามพันเนี่ย มันมีแววนะลูกหญิงมันมีแววจะชนะนะ
สงสัยจะได้แค่สามพันไหมคะเสด็จพ่อ
น้อยขอน้อยจังเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เอาไปขายหมูที่บ้าน
ไปแต่งงานแล้ว
ใกล้ได้แล้วสามพัน
เฮ้ย
แหมกำลัง
เงินสามพันน่ะพวกมึงไม่ได้หรอก เอาไปสามบาทก่อนได้ไหม